การรักษาด้วยกุหลาบคุณสมบัติที่หลายๆคนอยากจะรู้กันวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ กุหลาบเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เสน่ห์เรื่องของความสวยนะมันมีคุณสมบัติเรื่องของการรักษาสุขภาพด้วยครับหนึ่งเลยนะครับกุหลาบเนี่ยมันเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดเรื่องของความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะรวมไปถึงยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นสองนะใครที่ได้ดื่มน้ำกุหลาบบ่อยๆนะครับมันจะช่วยเรื่องของการลดความเครียดแล้วก็บรรเทาอาการเจ็บปวดได้น้ำกุหลาบเนี่ยคือมันมีรสชาติหอมหวานก็จริงนะแต่ว่ามันช่วยเรื่องลดความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลได้ดีข้อสามนะครับกลิ่นของกุหลาบเนี่ยมันสามารถบรรเทาความวิตกกังวลและเพิ่มความผ่อนคลายกุหลาบเนี่ยมันมีผลในเรื่องของการบำบัดทางจิตใจช่วยรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ลดความวิตกกังวลโดยการสูดดมกลิ่นจากกุหลาบสามารถกระตุ้นปล่อยสารเอนโดรฟินในสมองทำให้รู้สึกดีขึ้นและคลายความเครียดด้วยครับและคุณล่ะเคยใช้กุหลาบในวิธีการรักษาหรือบำบัดด้วยไหมครับถ้าหากว่าเคยใช้ก็มาแชร์กันหน่อยนะครับ